สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปวิดีโอชุด HSK 1 นะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันที่ แปด แล้วนะครับ ซึ่งเหล่าซือมีแผนว่าจะทำทั้งหมด สามสิบ คลิปนะครับ HSK คืออะไรนะครับ HSK มันก็คือการสอบวัดระดับมาตรฐานภาษาจีนนะครับ มาจากภาษาจีนคำว่าฮั่นหยู水平考试ฮั่นหยูก็คือภาษาจีน水平ก็คือระดับแล้วก็考试ก็คือการสอบนะครับฮั่นหยู水平考试ก็คือการสอบวัดระดับมาตรฐานภาษาจีนนั่นเอง ซึ่งในระดับที่หนึ่งเนี่ยจะมีคำศัพท์ที่เราต้องรู้ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ คำนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ คำนี้เราซื้อจะเอามาใส่คลิปคลิปละ ห้า คำนะครับ คลิปละ ห้า คำ แล้วก็ สามสิบ คำเราก็จะได้คำศัพท์ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ คำพอดีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครดูคลิป HSK ของเราซื้อครบ สามสิบ คลิป ก็จะรู้คำศัพท์จีนทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ คำนะครับ ซึ่งวันนี้จะเป็นคลิปที่ แปด ก็ถ้ากับถ้าเกิดใครไปดูก่อนหน้านี้ก็จะรู้คำศัพท์เพิ่มขึ้นอีก สามสิบห้า คำนะครับ แล้วก็มาบวกกับคลิปที่ แปด อีก ห้า คำก็จะเป็น สี่สิบ คำใช่ไหมครับผม โอเคครับ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนกันเลยดีกว่านะครับ คำนี้คือคำว่าโหยวโหยวไม่ใช่โย่นะโหยวโหยวแปลว่ามีครับ มีเหมยเหมยเหมยแปลว่าไม่นะครับ วิธีการดูเหมยนะครับ ถ้าก่อนหน้านี้ที่เราเรียนไปคือคำว่าปู้ใช่เปล่า ปู้อันนี้ก็แปลว่าไม่เหมือนกันนะครับอ่ะเหมยกับปู้ต่างกันไงดูง่ายๆนะครับ เอ่อดูคำว่าเหมยนะครับ เหมยเนี่ยดูตรงนี้นะครับ มันจะเป็นเหมือนรูปหยดน้ำนะครับ แล้วตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยท่อนเนี้ยมันจะเป็นเหมือนรูปไม่รู้จะวาดเหมือนป่ะนะ มันจะเป็นเหมือนรูปฟองน้ำอะครับ ที่บิดน้ำออกอะฟองน้ำเนี่ยพอมันบิดน้ำออกเนี่ย น้ำมันกระเด็นออกใช่ไหมน้ำมันกระเด็นออก ข้างในมันก็ว่างเปล่าใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเหมยเนี่ยมันจะเป็นความมันจะแปลไม่ที่ใช้กับมีครับ ก็นึกถึงฟองน้ำพอมันบิดน้ำออกเนี่ย มันก็จะไม่มีอะไรอยู่ในนั้นใช่ไหมครับ มันก็คือไม่ที่ใช้คู่กับมีนะครับ อันนี้คือเทคนิคการจำง่ายๆนะครับผม โอเค เดี๋ยวดูวิธีการใช้ไปเนาะ อย่างเช่นในภาษาจีนเนี่ย ถ้าเขาพูดว่าไม่มีภาษาจีนจะใช้เหมยโหยวจะไม่ใช้คำว่าปู้โหยวนะครับ จะไม่ใช้คำนี้นะครับ อ่า จะไม่ใช้คำนี้นะครับ จะใช้เหมยโหยวถัดไปไปเลยดีกว่าเดี๋ยวยาว <laughs> ต่อไปนะครับ 衣服衣服衣服แปลว่าเสื้อผ้าครับผม衣服ถัดมาไหมไหมไหมแปลว่าซื้อครับผม แล้วก็ถัดมา想想想แปลว่าคิด แปลว่าอยากก็ได้นะครับ แปลได้สองอย่างนะครับ想อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างประโยคนะครับ你有衣服吗你有衣服吗นะครับ你有衣服吗你คุณเนาะอันนี้รู้อยู่แล้ว有มีครับ衣服เสื้อผ้ามาไหม你有衣服吗คุณมีเสื้อผ้าไหมนั่นเองนะครับ ถัดมา我没有衣服我没有衣服我ฉันนะครับ没ไม่有มีเห็นไหมครับ ไม่มีเนี่ยใช้没有นะครับ ไม่ใช้不有นะครับ衣服แปลว่าเสื้อผ้า我没有衣服ฉันไม่มีเสื้อผ้า แต่ในทางปฏิบัติมันคงไม่มีใครตอบแบบนี้หรอกเนาะคนเรามันก็ใส่เสื้อผ้ากันอยู่แล้วอะใช่ไหมครับ อันนี้เป็นตัวอย่างประโยคเฉยๆนะครับ ถัดมา谁有衣服谁有衣服谁แปลว่าใครนะครับ有มี衣服เสื้อผ้า ใครมีเสื้อผ้าอ่านะครับ我想买衣服我想买衣服ฉันใช่ไหมครับ อยากอ่าเสียงเนี่ยแปลว่าคิดก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้ควรแปลว่าอยากเพราะว่าเขาจะบอกว่าเขาอยากซื้อเสื้อผ้านะครับ我想买衣服ฉันอยากซื้อเสื้อผ้านะครับอ่ะคราวนี้เราก็มาคัดจีนนะครับ อันนี้อักษรโยนะครับ ขีดที่หนึ่งครับ เดี๋ยวเราซื้อเปลี่ยนสีอักษรดีกว่า เป็นสีดำนะครับ ขีดที่หนึ่งครับ ขีดที่สอง ขีดที่สามเบี้ยว ขีดที่สาม ขีดที่สี่นะครับ แล้วก็ขีดที่ห้า ขีดที่หก อักษรนี้มีหกขีดนะครับ โอเค ถัดมาครับ เหมยนะครับ เหมย ขีดที่หนึ่งครับ ขีดที่สองนะครับ ขีดที่สามลากขึ้นแบบนี้นะครับ ขีดที่สี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเบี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 ยวเอาใหม่ ขีดที่สี่ครับ ขีดที่ห้า ขีดที่หก แล้วก็ขีดที่เจ็ดนะครับ อักษรนี้มีทั้งหมดเจ็ดขีดนะครับ เหมยแปลว่าไม่นะครับ ไม่ไม่ไม่ลิ้นพูดไม่ค่อยชัด ถัดมาครับ ของยากซะด้วย อ่ะ มาเริ่มเขียนกัน ตัวนี้นะครับ ขีดที่หนึ่งครับ เดี๋ยวเราซื้อขยับนิดนึง ขีดที่สอง ขีดที่สาม ขีดที่สี่ ขีดที่ห้า ขีดที่หกนะครับ ต่อไปครับ ตัวนี้ครับ ขีดที่หนึ่ง ขีดที่สอง ขีดที่สาม ขีดที่สี่ ขีดที่ห้า ขีดที่หก ขีดที่เจ็ด แล้วก็ขีดที่แปดนะครับ 衣服衣服เสื้อผ้านะครับ ถัดมา หมาย ขีดที่หนึ่งครับ ขีดที่สอง ขีดที่สาม ขีดที่สี่ ไปเร็วเปล่า <laughs> ขีดที่ห้า แล้วก็ขีดที่หกครับ หมาย แปลว่าซื้อครับ ถัดมา เดี๋ยว คำว่าอะไรเอ่ย คำว่าเฉียง เฉียงแบ่งซ้ายขวาแล้วก็ล่างนะครับ ซ้ายขวาล่างครับ อ่ะตัวซ้ายก่อน ขีดที่หนึ่งครับ ขีดที่สอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขีดที่สอง ขีดที่สาม ขีดที่สี่ ขีดที่ห้าครับ ขีดที่หก ขีดที่เจ็ด ขีดที่แปด ขีดที่เก้าครับ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม อักษรเดียว สิบสาม ขีดนะครับ โอเค คำนี้อ่านว่าเสี่ยงครับ แปลว่าคิด แล้วก็แปลว่าอยากด้วยก็ได้นะครับ อ่า โอเค อุ้ย <laughs> กดกอเร็วไปหน่อย ครับผมก็วันนี้ก็ล่ำลากันด้วยตรงนี้นะครับ สนับสนุนโดยเหล่าซือเต้ยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ ใจเจียน ใจเจียน